นารูโตะกับคิบะซ่อมสะพานแขวนเสร็จเรียบร้อย ชินเนมอนเดินกลับมา โจรหัวเราะ ฉันจะทำให้มันจบในรวดเดียว เขาก็ดึงเชือกทำให้ถ้ำถล่มลงมา ทับโจรเป็นคนแรก พวกนารูโตะก็วิ่งหนี แต่ชินเนมอนถูกหินขนาดใหญ่ขวางทางเอาไว้ เขาจะมอบคาโจฟูเกสึให้นารูโตะ แต่นารูโตะว่าให้ห่วงชีวิตตัวเองก่อน จนกระทั่งเขาตกลงไปพร้อมกับสมบัติคาโจฟูเกสึหลุดออกจากกล่องตกลงไปที่เหว มันแตกออกเป็นเสี่ยงๆแล้วชินเนมอนก็ร่วงตามลงไปตายคาที่ เปล่าครับนารูโตะใช้คาถาแยกเงามาช่วยเอาไว้ได้ครับ ในโลกนี้น่ะไม่มีของที่สำคัญยิ่งกว่าชีวิตหรอกนะ นารูโตะและคิบะมาส่งชินเนมอนที่ฮาโบทันไกได้สำเร็จ แต่ไม่มีคาโจฟูเกสึถ้าไม่มีมันก็แค่ทำขึ้นมาก็พอแล้ว สรุปแล้วผลงานยอดเยี่ยมภาชนะเลื่องชื่อคาโจฟูเกสึนี้เจ้าของผลงานก็คือศิลปินแห่งชาติชินเนมอนนั่นเอง แล้วตอนนี้ก็จบลง